ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อาจารย์ลอยสิเดินทางกลับขอนแก่นครับ แวะมาเบิ่งตลาดนะครับตลาดริมโขง
เขมราฐเด้อค่ะ มาซื้อเห็ดเด้อจ้า
ตลาดริมโขงครับเนี่ยตลาดริมโขงเขมราฐนะครับ
จ้าตลาดริมโขงค่ะ
คุณแม่เพิ่นได้เห็ดปวกมาพี่น้องนะครับ <coughs>
บวกไม่ไหม้ค่ะ
มื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งจิโปมนะครับอยู่ทางในนะครับ
พี่โป้งกับมีเด้อค่ะ
ครับผม
นี่ไปเบิ่งค่ะ
เบิ่งจิโปมเบิ่งเห็ดปวกนะครับเดี๋ยวอาจารย์ลอยพาเลาะเบิ่งนะครับ ผม มาก่อนกลับ ก่อนกลับขอนแก่นครับพี่น้องมื้อนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์ลอยพามาเบิ่งครับนี่
ค่ะ
อันนี้เห็ดปวกเนาะแม่เนาะสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับ
มาแล้วบอก เห็ดปวกจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้า
ข้างหลังจะเป็นอะไรนะหวาย
อีโฟม
โอ้มีหวายมีจีโปมนะครับเนาะ
ค่ะ
ป้าโตอันนั้นบักอื้อป่ะครับนั่น
เออบอกโฆษณาแม่โฆษณาแม่โฆษณาโฆษณาแม่
ป้าโต บักอื้อบักอื้อครับบักอื้อนะครับ ป้าดบักอื้อครับมีแตัวหน่วยใหญ่ครับเท่านั้นนะครับ มีนอหวายพร้อมทั้งนี้นะครับ อันนี้สิเป็นซุ้มศาลาเก่านะครับ ตรงนี้นะครับนา นานาโรงพักเก่านะครับตรงนี้นะครับ
แม่นจ้า
หน้าโรงพักเก่าตัวนี้เป็นอ่าของต่อหม้อเพิ่น นะครับ คุณแม่ได้เห็ดปวกงามๆก็เลยย่างมาเบิ่งนะพี่น้องครับนะเห็ดปวกตุ้มจุ่มใหม่ๆเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะไม่ไหม้จ้า
โลเท่าไหร่ครับแม่
มันเข้าใจกันอยู่ดอกมาโลด
สองร้อยห้าสิบจ้าบ่แพง
สองร้อยห้าสิบพี่น้องครับ
ค่ะ
อาดราคานี่หาซื้ออยู่ไสบ่มีนะครับเด้อมีแต่อยู่เขมราฐนี่เด้อ ดอกตุ้มๆเลยครับแข็งๆเลยนะครับ
จ้าก็เศร้าบาท
เห็ดปวกอีหยังซื้อมันไหนครับมีซื้อบ่แม่
เฮ็ดปวกเขาดอค่ะ
อ๋อเห็ดปวกข้าวดอ
ค่ะ
ครับผม เป็นเห็ดปวกข้าวดอนะครับ
จ้าเข้าโด
เห็ดปวกน้อยยังแข็งๆอยู่พี่น้องครับเก็บมาใหม่ๆสดๆเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ยังใหม่ๆค่ะกำลังเก็บมาเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม สุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ตลาดบ้านจานร้อยนะครับ พี่น้องตลาดของป่าริมโขง นะครับณอำเภอเขมราฐนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ มีมีซูมือครับ
มีซุมือจ้า
เริ่มแต่เก้าโมงสิบโมงเป็นต้นไป
ตื่นขึ้นมาโหลดเด้หัวหน้า
ครับประมาณเก้าโมงสิบโมงเนาะแม่เนาะ
จ้า
<laughs> คนสิหลายนะจักหน่อย
ค่ะ
ของป่าหลายนะครับปุ่น
ไปเบิ่งที่โป้งค่ะทางนั้น
ทุกคน ครับขออนุญาตขออนุญาตพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ นะครับ อันนี้เป็นหวายเนาะครับเนาะ หวายสดๆคือกันนะครับ อันนี้จะเป็นจิโปมเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่จิโปมหรือจีรอครับทั้งทั้งทั้งเขมราฐเอิ้นจีรอนะครับทั้งพี่น้องขอนแก่นเฮาสิเอิ้นจิโปม นะครับทั่วไปก็สิเป็นจิโปมนะครับนี่ ตัวใหญ่ๆนะครับคันตัวน้อยๆสิเป็น
ที่ดี
แมงสะดิ่งกับจิหลีดเนาะแม่เนาะ
แม่น นี่ที่รอ
<laughs> ครับผม อันนี้คือจีรอหรือว่าจิโปมมันเดียวกันนั่นแหละ นะครับ ปาดใหม่ๆสดๆพี่น้องเลย นะครับถุงละร้อยตัวบ่แม่แม่นบ่ครับเนี่ยอืม
แม่นค่ะ ร้อยโตร้อยสามสิบบาท
อ๋อร้อยตัวร้อยสามสิบครับพี่น้องครับ อันนี้คือแพ็คแพ็ค packing สวยๆใส่ใบยังครับโอ้ใบลำไย
ค่ะ ใส่ไปหมด
อืมครับเนี่ย นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้ครับ จานลอยสิเมื่อขอนแก่นก็เลยมาหาเบิง พาพี่น้องมาเลาะเบิงจะข้าวนะครับ นะอันนี้บักอื้อ บักอื้อนี่ก็ ปลูกเองครับบักอื้อธรรมชาติล้วนๆเลยช่วงนี้บักอื้อหลายอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้สิเป็นศาลาหมองนี่หมองลานจอดรถนะครับแต่ว่าตลาด ตลาดหลักๆที่ที่ตัวนั้นสิเป็นโซนพุ่นนะครับพี่น้องครับที่จารย์ร้อยเคยพาไปเบิ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับนี่ข้างหลังนี่นะครับ อันนี้จะเป็นวิวที่ถ่ายรูปขออนุญาตเดี๋ยวพายามไปเบิ่งแป๊บนึงครับพี่น้อง บูปลาไปรถแล้ว อันนี้จะเป็นวิวน้ำโขงนะครับ อันนี้จะเป็นที่ถ่ายรูปเนาะ นะครับฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ ตั้งแต่พอท่านมีโควิดก็ข้ามไปข้ามมาหากันได้สะดวกสบายครับช่วงนี้ก็ ข้ามบ่ได้นะครับ คือกับจานร้อยนี่แหละไปกับท่านใดคือกันนะครับ มีแฟนคลับ เอฟ ซี ทักทายถามมาว่า จานร้อย ย่ามใดสิได้ไป นะครับสปป.ลาวย่ามใดสิได้ไปวงของลุงนะครับนมแสงเดือนนะครับก็คือว่า รอนะครับพี่น้องรออย่างเดียวครับพี่น้องตอนนี้ บอกง่ายๆก็อยากไปแล้วล่ะครับพี่น้องอยากไปซ้อมไปหยังแล้วนะครับเพราะว่า มันใกล้สิออกพรรษาแล้วอาจารย์ร้อยก็อยากไปซ้อมวงน้ำเพิ่นนะครับ แต่ว่ามันไปว่าท่านใดพี่น้องเนื่องจากว่ายังค่า อ่าด่านพรมแดนเพิ่นบ่ทันได้เปิดให้เป็น ให้เป็นทางการนะครับพี่น้องครับต้องรออีกนะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิยามใดนะครับพี่น้อง โอ้ยได้จีโปมมาหลายนะคือกันครับทางนี้ก็ดี <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งจีโปมเมื่อฝากพี่น้องทางขอนแก่นอีกนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวไปฝากอีพ่อโต่งแม่ปีแน่ ไปฝากทางด้านพ่อแหลม แล้วก็เข้าไปทางด้านเต้นรถบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นำนะครับผมเนาะ อันนี้ <coughs> ไหว้พระยาบัตรของพี่น้องครับสาธุเดินทางตลอดปลอดภัยโศกๆมันๆนะครับ มาใส่มาใส่จะได้คัดได้ของได้ค่าได้สาธุไปพี่น้องไปเบิ่งจีโปมน้ำกันครับบัดนี้เนี่ยพี่น้องคนกำลังได้มาหลายเลยนะครับ จีโปมครับย่ามนี่ ว่างหันก็หลายนะครับพี่น้องจัดร้อยมามาเบิ่งช่วงวันก็หลายช่วงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับจีโปมนะครับ ตลาดริมโขงไปเข้าไปเบิ่งน้ำกันอีกจักรอบพี่น้องเข้าบัดนี่ฮอดแล้วฮอดแล้ว นะครับมาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี่ โอ้มาอย่างน้อนี่เนาะ โอ้หมากผีพวน แม่นบ่ครับนี่หมากผีพวนบ่ครับ
พี่พวนจ้า
แม่นอีหลีอะพี่น้องบาดบ่ได้เห็นแต่โดนแล้ว
ชิมชิมชิมได้ค่ะชิมได้
หมากผีพวนครับหมากผีพวน <laughs> ซิมได้ซิมได้
ชิมได้จ้า
มันหวานมันหวานมันสมมันเปรี้ยวเนาะสามรสชาติเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
หมากผีพวนพี่น้องหมากผีพวนบ่ได้เห็นแต่โดนแล้ว
พี่พวนจ้าผลไม้พื้นบ้าน
นี่ ผลไม้อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนะครับทางเขมราฐก็มีนะครับเด้อหมากผีพวนนี่
ค่ะ
นี่เห็นบ่หน่วยบักใหญ่เลยครับ สวยสวยสวย หมากผีพวนหมากผีพวน
มาถ่ายเอาตะกร้างามๆน้ำแน่นี่จ้า
สืบ สืบไปฝากพ่อใหญ่แหลมซะว่าหมากผีพวน
เมียนเอาไหมค่ะ
<laughs> ยังครับเนี่ยตะกร้าบ่ครับ
ค่ะ
อืมตะกร้า handmade
ค่ะ อันนี้สานเองจ้ะ
สานเองนะครับตะกร้า handmade สานเองสานเองเนี่ย
ค่ะอันนี้ซื้อมา
จับสวยๆงามๆตะกร้า
จับคุณได้ค่ะ จับคุณทายได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งจิโปมจะมาครับแม่
ตะกร้าสวยๆนะคะ
ฮ่า
ใส่ใส่ได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับที่เดิมที่เดิมนะครับนี่นะครับสวัสดีครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กล้วยทอดแซ่บๆด้วยค่ะ
<laughs> มาอีกแล้วกำลังสิเมื่อขอนแก่นก็เลยแวะมาเบิ่งตลาดอีกจักรอบนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อันนี้คือเกาลัดอีสานแม่นบ่แม่นอีหลี
จ้า
เกาลัดอีสานครับนี่ในบักกอพี่น้องครับผู้ใดสงสัยถามจารย์หลอย ในบักกอคืออย่างนี้แหละครับในบักกอครับ บ่แตกต่างกันเลยครับเกาลัดนะครับนี่ แต่ว่าเม็ดจะเล็กกว่า เม็ดจะเล็กกว่าเกาลัด นั่นก็คือเกาลัดอีสานนั่นก็คือในบักกอนี่แหละพี่น้องนะครับรสชาติเดียวกันหอมหวานเนื้อพี่น้อง อันนี้ขัวแล้วนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้คุณแม่เราว่าเราขัวแล้วนะครับในบักกอ ผู้ใดสงสัยในบักกอให้มาเบิ่งคลิปจานร้อยคลิปนี้แล้วพี่น้องเด้อ เกาลัดอีสาน นี่แหละอันเดียวกันเลยแหละครับนี่ แต่ว่า หน่วยมันสิน้อยกว่าซื่อๆนะครับเกาลัดเกาลัดน้อยนะครับเกาลัดอีสาน ในบักกอในบักกอคั่วหอมตัวละ กระต้องเท่าไหร่ละแม่เนี่ย
ห้าสิบบาทจ้า
โอ้กระต้องละห้าสิบบาทครับ ขัวเรียบร้อยเดี๋ยวจานรอเสียวจักตองอยู่เด้อ เดี๋ยวเสียวจักตองอยู่เด้อแม่เด้อเดี๋ยวกลับมาไปเอาเปียวจี้โปมก่อน
จ้าจ้าจ้า จ้า
สั่งจี้โปมเพิ่นไว้ โทรมาสั่งจี้โปมเพิ่นไว้ว่าเอาจี้โปมก่อนนะครับเดี๋ยวสิมาเอา
จ้า
เกาลัดอีสาน อันนี้คือหมากพริกหวนอีกแล้ว
หมากพี่พวน
อุ้ยมาหน่วยตึงแต่นี่
ภาษากลางภาษากลางเพิ่นว่าหมากนมข้วย
โอ้บักนุ่มงัวนุ่มกล้วยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม
ภาษากลางยังนุ่มม้วนนุ่มกล้วยอยู่
แม่นครับผมภาษากลางครับ
ขนาดภาษากลางมาด้วยค่ะ
<laughs> อันนี้กบน้อยครับกบน้อย จิโปมนี่สิหลายย่ำนี่นะครับอืม นี่ยังครับอยู่ในถุงนี่ขอประทานอภัยประทานโทษจากเบิง อันนี้คือ มันตัวอีหยังล่ะครับนี่ พี่น้องเอ๋ย คือบ่เคยเห็นจังเถื่อด้วงบ่ครับ
เป็นดักแด่ค่ะเป็นดักแด่
ดักแด้ อุ้ยดักแด้บัดมันเป็นตัวมันสิเป็นตัวหยังเนาะตัวนี้เนาะ
มาผลแม่งกระเบื่อคือกันเบิด
แม่นบ่ครับกินได้เสยบัดเนี่ย อาจสิเป็นแมงกะแบ้จังซี่เนาะ แมงกะแบ้แมงกะเบื่อ ด้วง
มีดักแด่ตัวใดบ่เป็นแมงกระเบื่อ
ตัวนี้คือสิเป็นประมาณว่าด้วงแข็งๆนะครับ ที่มันไปจ่อต้นงิ้วนะบ่ อืม ว่าบ่เคยเห็นจังซี่พี่น้องเขาจะเห็นนี่แหละครับเพิ่นไปเอาจังไดครับนี่ครับ
อันนี้ก็บ่ทราบเด้อค่ะแต่ว่า
โอ้เพิ่นเอามาส่ง
หูแต่ว่ากินได้ค่ะเพราะว่า
กินได้
กินแล้ว
บ่เบื่อบ่เบื่อ
เพราะว่ากินแล้วทดลองแล้ว
ครับผมโอเคครับผม ด้วงครับด้วงอะไรสักอย่างนี่แหละพี่น้องครับ ผู้ใดเคยเห็นอ่าทักทายเข้ามาหาจ่าลอยนี่พี่น้องเด้อ
เพิ่นกินเป็นคนใดกินเป็นเพิ่นก็สิซื้อ
ครับผมอันนี้คือด้วง นะครับอันนี้ก็บ่ฮู้กันว่าเป็นด้วงอิหยังนะครับผู้ใดฮู้ข้อมูลนะครับทักทายเข้ามานะครับพี่น้อง นะครับจี้โปมจี้โปม จี้โปมผู้ใดขันแงดแงดเนาะบัดนี้เนาะ ของปลาหลายครับพี่น้องมีหอดเกือบปลาพี่น้องครับเกือบโอ้ยบ่แม่นตัวนี้เกือบบ่แม่น <laughs> เกือบบ่แม่นคนปลาได้เกือบนี่ นี่เห็ดปวกไหมพี่น้องคืองามแต่ เห็ดปวกคืองามเลยครับนี่ เออโธ่อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดไผ่ เออเห็ดไผ่นี่เห็ดไข่เห็ดไข่ อืมปิ้งตำป่นเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกแล้วก็เห็ดไข่ ดอกใหญ่ๆคือเห็ดกระด้างนี่ครับนี่เห็ดกระด้างนี่ดอก <laughs> จังน้อยเป็นเห็ดกระด้างมันบ่ครับเนี่ยตอนนี้เป็นเห็ดบดอยู่เนาะ นั่น ครับผมจิรอจิรอหลายขนาดย่ำนี่ สวัสดีครับ คุณอามาแต่ไสคุณอา เต้ ใส่แล้วเนาะจีโปมข่อยเนาะอยู่ใส่เนาะเนาะ จีโปมตัวสั่งไว้อยู่ใส่เนาะอยู่ทางพุ่นบ่ ขออนุญาตเบิ่งบรรยากาศตลาดริมโขง สักครู่ เห็ดปวกไม่ใช่อันหมองงามๆพี่น้องครับย่ามนี่ โอ้ยคักคักคัก ได้ยินเสียงเงินละอ้ายอ้ายว่าสั่นแสดงว่าทั้งพุ่นแน่นอน เจ้าของจีโปมข่อย เห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้เห็ดตะไคร้ เห็ดไผ่เห็ดไข่ เห็ดใครเหรอ อู้ดอกตุ้มๆนี่งามๆพี่น้องเลย ปิ้งแล้วก็ตำเนาะ อันนี้คือจี้โปมนี่แหละพอแล้วคนคนที่สั่งไว้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโทรมาสั่งไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
จะเอาไปขอนแก่น เอาไปพี่น้องขอนแก่นนะครับ
ค่ะเฮ็ดปวกบ่ค่ะ
อ้าวโอเคพอแล้วครับพี่น้องเชิญครับเชิญครับ พอแล้วพอแล้วเจ้าของจี้โปมมื้อนี้นะครับนี่นะครับน้องสมเป็นคนโทรมาบอกนะครับน้องสมนี่เป็นพยาบาลสาวสวยอยู่ โรงพยาบาลเขมราฐนี่แหละนะครับ ก็เลยทักทายกับมาหา เพิ่นเลยสั่งไว้ให้นะครับ ญาติมันเบิดก่อนก็เลยสั่งไว้นะครับ นี่ โอเคถึงแล้วถึงแล้วเอาไม่ยังทั้งนั้นขอญาติเบิ่งน้ำเพิ่นจังหน่อยนะ เฮ็ดหยังครับนี่แดงๆนี่ครับนี่
เพิงนกยูงจ้า
ฮะ
เพิงนกยูง
เพิงเฮ็ดเพิงนกยูง
เพิง แมน
โอ้ยมันก็เป็นจังซี่เนาะบ่เคยเห็นจังซี่
มันก็แซ่บคือกันกับเพิงเขา
แม่นบ่ครับ
มันยำพุด
อ๋อนี่เฮ็ดเพิงธรรมดาเฮาเนาะนี่เนาะ
ๆแมนเพิงข้าว
ตัวนี้เฮ็ดเพิงนกยูงครับพี่น้องผมบ่เคยเห็นครับขายาวๆ ขายาวๆแดงๆนะครับ คือจังก้อนอิฐนี่แหละพี่น้องนี่สังเกตเบิ่งคือจังอิฐนี่ล่ะ เหมือนเห็ดในการ์ตูนเลย คอรอเคแลในไข่ยังครับเนี่ย
ไข่เฮ็ดละงู
โอ้ยไข่เห็ดละโงกโอ้ยว่ามันไข่เต่าโอ้นี่มันออกแล้วเนาะครับเนาะ ไข่เห็ดละโงก อันนั้นบักหอยเดือครับพี่น้องมามาผู้ใดบ่เคยเห็นบักหอยเดือเบิ่งบักหอยเดือจักบาทก่อน มีคนสงสัยอยู่ได้จานลอยถ่ายคลิปว่าบักหอยเดือเป็นแนวใดนี่ครับนี่ครับบักหอยเดือถุงก็ไหนครับแม่บักหอยเดือนี่
หอยเดือบ่ย่ำนี่แม่
ถุงละร้อยเห็นบ่ครับบักหอยเดือ
เออเดี๋ยวแจกไป
โอ้ถุงละร้อยพี่น้องครับนี่คือบักหอยเดือ
หอยเดือ
บักหอยเดือได้สิอยู่น้ำบ่า
โบหนูบ่กินแล้วหนูจะซื้อไป
เก่าเงาไม้ที่มันตายแล้วนะครับมันสิกินพวกซากซากต้นไม้นะครับ บักหอยเดือบักหอยเดือ
หนูถึงถามแม่เพราะว่าหนูบ่
อ่ะโอเคบาดนี้สิได้เอาจิโปมแล้วก็สิได้กลับขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วฮอดร้านแม่ค้าแล้วนะครับที่โทรมาสั่งเพิ่นไว้นะครับ เสือจิโปมมาฝากยายแหลมฝากคุณแม่อ่าแม่ปีพ่อโต้งแล้วก็ เสียเข้าไปเข้าไปเตียนรถบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นำนะครับผมมาขออนุญาตบัดนี้จัดเนาะ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับเลาะตลาดริมโขงอำเภอเขมราฐนะครับผมผู้ใดอยากไปอยากมานะครับ เวลาตลาดเปิดตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงนะครับจนหอดค่ำนะครับพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องเด้อ มาของปลามาเอาของปลานะครับพี่น้อง ช่วงนี้สิมีเห็ด
ปลาแม่นบ่
บ่ครับอันนี้คนบ้านครับผม <laughs> ผู้ใดมาของปลาให้มาเอาพี่น้องครับช่วงนี้สิมี เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดเพิง นะครับแล้วก็จิโปมนะครับหลักๆคือจิโปมหลายแห่งช่วงนี้นะครับพี่น้องครับเอาแวะเข้ามาเล่นเบิ่งพี่น้องนะครับ ตลาดริมโขงเขมราฐครับขออนุญาต เดินทางต่อไปเขมราฐครับเอาจิโปมแล้วก็สิโอ้เดินทางต่อไปขอนแก่น เอาจิโปมจากเขมราฐสิไปขอนแก่นนะครับไปฝากพี่ตอนน้องครับพี่น้องครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับไปเร็วไปเร็วไปเร็ว